สบายดีสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่สองซ่องพี่น้อง AKHA เนาะมื้อนี้มาพบกับมีเซอร์สาว AKHA อีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้มีเซอร์มีเวลาว่างเนาะเพราะว่าบางคนมีเซอร์อากาศหนาวก็เลยแบบไปไสบ่ได้เนาะ ก็เลยคิดว่ามีเซอร์จะมา ตอบเฮ็ดคลิปลิ้นๆหรือว่าเฮ็ดคลิปเล่นๆจะมาตอบคำถาม ทาง TikTok ที่หลายๆคนถามหามีเซอร์เนาะว่า เลยมิเซอร์คิดว่ามันคาถามันหลายเกินก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปเนาะจะมาเฮ็ดคลิปต่อเป็นวิดีโอเลยเนาะยาวๆก็เลย มื้อนี้มีเวลาว่างก็เลยมาอัพคลิปตอบคำถามจากทาง TikTok นั่นเองเนาะ ถ้าผู้ใดเห็น TikTok หรือว่า YouTube หรือว่า Facebook ของมิเซอร์เนาะสามารถไปติดตามหรือว่า กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆช่องสองพี่น้อง AKHA เนาะโอเคมื้อนี้เรามาเริ่มกันเลยว่าคาทางทางอีกขาเจ้าทางหาใน TikTok มีหยังแน่เดี๋ยวมิเซอร์มาเบิ่งกันเลยเนาะ คาถางก็ถือว่า เป็นคาถางที่แบบบ่สุภาพมาอยู่มายามีเยอะแยะเนาะทุกคนเนาะมีภาษาไทยพอเนาะโอเค เอามาเริ่มกันเลยก่อนอื่น คำถามแรกเนาะที่เขาเจ้าทางหามิเซอร์ว่า เขาเจ้าทักหามิเซอร์ว่าเนาะ สบายดีมิเซอร์อยู่บ้านใดแดอยู่เมืองใดแดแคว้นใดแดเนาะตัวนี้มิเซอร์ถือว่าตอบหลายๆเทื่อแต่ก็สิออกมาตอบอีกเนาะมิเซอร์อยู่บ้านละว่างเมืองหลาแขวงอุดมไซเด้อ แล้วก็ คำถามโตที่สองก็คือมิเซอร์เป็นทรงเผ่าหยังเนาะมิเซอร์เป็นทรงเผ่า AKHA เนาะ เป็นทรงเผ่า AKHA AKHA บุรีเด้อเนาะ หลายๆคนก็อาจสิฮู้เนาะเพราะว่ามิเซอร์เว้าภาษาลาวก็อาจจะบ่จ้าบ่แจ้งเนาะ ฟังในการเว้าก็ฮู้แล้วว่ามิเซอร์เป็น ทรงเผ่าหยังเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะให้ทุกคนอกฟังอันใดฟังบ่ออกก็ คอมเมนต์ถามได้เด้อเดี๋ยวมิเซอร์จะคอมเมนต์กลับเนาะ เพราะว่ามิเซอร์ก็พยายามสุดแล้วแต่ว่าเว้าได้แต่ส่ำนี้ใดก็เอาส่ำนั้นเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะถือว่ามิเซอร์ภูมิใจที่เว้าได้ส่ำนี้เนาะ แล้วก็ คำถามโตที่สองก็คืออาจจะเขินๆหน่อยนึงเนาะที่หลายๆคนทักหาเกลือทุกคลิปเลย <laughs> โอเคเกลือทุกคลิปเลยเนาะที่หลายๆคนทักหา มิเซอร์มีแฟนแล้วบ่อ๋อตัวนี้เนาะ มิเซอร์ยังบ่มีแฟนเด้อทุกคนตอบเลยเนาะมิเซอร์ยังบ่มีแฟนเนาะแล้วก็ที่หลายๆคนถามแล้วถามอีกเนาะว่า ຍ້ອນຫຍັງມິເຊີຈຶ່งบ่มีแฟนเนาะ มิเซอร์ก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นหยังเนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็คนที่เฮาฮักเขาเจ้าบ่มักเนาะ คนที่เขามักแต่ว่าเฮาน่ะกลับบ่มักเขาเนาะ และพิเศษก็คือว่า มิเซอร์เคยจีบผู้ชายบ่เนาะ ตัวนี้มิเซอร์เคยเลยเนาะ ถือว่าเคยหลายๆเทื่อเนาะ แต่ว่ามิเซอร์ จีบแล้วมันส่วนหลายคนที่มิเซอร์มักนะ เขาเจ้าบ่มักกับมิเซอร์เนาะ ถือว่าถูกปฏิเสธตลอดเลยทุกคน โอ้ย ถูกปฏิเสธตลอดเลยอะ เป็นเพราะอิหยังไม่รู้เลย <laughs> เป็นเพราะอะไรเราไม่รู้เลยอะ โอเค ถูกปฏิเสธตลอดเลยเนาะ เพราะว่าสองสามมื้อก็เคยจีบคนนึงแล้ว แต่ว่าบ่ติดทุกคน <laughs> บ่ติดเลย อาจเป็นเพราะสัง อาจเป็นเพราะมิเซอร์ขี้ไห้บ่ หรือว่า อาจเป็นเพราะมิเซอร์บ่มีอาชีพบ่ จะบ่ฮู้เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ถามอีกว่า <coughs> มิเซอร์มักลุงอ้ายหรือว่าลุงน้องที่เขาเจ้าถามหาเนาะ โอเค ตัวนี้เลยเนาะ มิเซอร์ขอบอกเลย มิเซอร์จะบ่มักลุงน้อง และก็บ่มักลุงเดียวกันนะ มิเซอร์มักลุงอ้ายเนาะ อ้ายประมาณอายุห่างกันประมาณ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี <laughs> ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่ามิเซอร์จะบ่มักอายุรุ่นเดียวกันเนาะ เป็นหมู่กันจะนี่บ่ ลุงน้องมิเซอร์จะบ่มักเลย เลยตัวนี้เป็นปัญหาที่หนึ่งเนาะ ที่เฮ็ดให้มิเซอร์ บ่มีแฟนเท่าทุกมื้อนี้เนาะ ถือว่าเป็นสาว เฒ่าคันบังแล้วทุกคน <laughs> เป็นสาวเฒ่าคันบังแล้วเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจมิเซอร์เนาะ สามารถคอมเมนต์จิกได้เด้อ บางเทื่ออาจสิเป็นคู่ชีวิตก็ได้เนาะ โอเค เฮาไปกันเลย คำถามถือว่าเว้ายาวแล้วเนาะ เฮาไปต่อคำถามโตที่ ข้อคำถามที่เท่าใดบ่ฮู้แล้ว <laughs> แล้วก็คำถามโตต่อไปก็คือ เขาเจ้าเว้าหยอกหรือว่าอาจจะเป็นเว้าความจริงก็แล้วแต่เนาะ เขาเจ้าถามว่า ถ้ามิเซอร์เว้าภาษาแจ้งกว่านี้ แฮนสิงามกว่าว่าซี้เนาะ ความงามก็ต้องขึ้นอยู่กับ เว้าภาษาบ่ทุกคน มิเซอร์อยากจะถามว่า ถ้าไม่ขึ้นเนาะ มิเซอร์ต้องไปเฮ็ด บ่แม่น ไปเฮียนตั้งแต่ ป.1 ขึ้นมาแล้ว จะได้ไปเฮียนล็อก 2 อีกเนาะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะ เว้าภาษาจะแจ้งกว่านี้เนาะทุกคน <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ มิเซอร์เฮ็ดบ่ได้เนาะ ถ้าบ่งามมิเซอร์ก็ย้องนั่นแหละเนาะ แล้วก็ถามว่า แล้วก็ถามว่า ผู้ที่มิเซอร์ลงคลิปก็คือไออาเซอร์เนาะ เฮ็ดกับไออาเซอร์ว่า มีเซอร์เป็น น้องแท้ๆของไออาเซอร์บ่สิเนาะโอเคเนาะ ตัวนี้ถือว่าแม่งแล้วเนาะเป็นน้องแท้ๆเนาะพ่อแม่เดียวกันอุทองมาเดียวกันฮะเนาะ มีไอของมิเซอร์ก็มีแต่ไออาเซอร์ผู้เดียวเนาะจะบ่มีไอ ผู้ต่อไปบ่มีเลยมีแต่ไออาเซอร์ผู้เดียวเนาะแล้วก็จะบ่มีน้องอีกเป็นลูกสาวลาเด้อ <laughs> ถือว่าค่าดองก็ โมฆะบ่มีเลยเนาะถ้าผู้ใดอยากได้สาวอาข่าก็ เฝ้ามาเด้อเดี๋ยวสิฝาก ลูกเขยไปให้อีพ่ออีแม่ไปนับเนาะทุกคน <laughs> เนาะ แล้วก็ถามว่าที่มิเซอร์ เฮ็ดช่อง YouTube เนาะช่อง YouTube ของมิเซอร์เนาะ เป็นสองพี่น้อง AKHA เนาะแล้วก็เห็นหลายๆคนถามหาว่า สองพี่น้องใหญ่ ใหญ่ซ่องแล้วบ่หรือว่าเปลี่ยนซ่องแล้วบ่ประมาณนั้นเนาะยังบ่ได้เปลี่ยนเด้อยังลิงก์ทั้งสองซ่องเนาะช่อง AKHA AC เป็นไออาเซอร์เป็นผู้ใช้เนาะแล้วก็ช่องสองพี่น้องอันนี้ เป็น ใส่ทั้งไออาเซอร์และก็มิเซอร์เนาะแต่ว่าส่วนไออาเซอร์เราบ่ทางเรามีเวียกเนาะก็เลยแม้แต่มิเซอร์เป็นผู้อัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเนาะ ถ้าผู้ใดเป็น FC ของไออาเซอร์หรือว่า FC ของมิเซอร์ก็สามารถช่วยกันติดตามให้ทั้งไออาเซอร์และก็มิเซอร์ได้เด้อทาง ช่อง AKHA AC และก็ช่องสองพี่น้อง AKHA เนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆช่องสองพี่น้อง AKHA นะคะโอเค แล้วก็ไปต่ออีกว่า ทำไมช่วงนี้มีเซอร์ไม่ทางคิดเลยอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค ช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่แบบ มีเวลาว่างก็แม่นแต่ว่ามีเซอร์เนาะขี้คร้านตีขี้คร้านแบบ บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปเนาะอยู่ก็แบบหนาวแฮงแด่แล้วก็ หลักๆก็คืออ่างบ่มีผู้ถือกล้องให้เนาะบ่มีผู้จับกล้องให้มีแต่ตัวผู้เดียวก็เลยแบบ ขี้คร้านถ่ายเนาะทุกคนจับกล้องแด่ต้องถ่ายทั้ง อันใดก็เฮ็ดแต่ตัวเองหมดหั้นเนาะก็เลย บ่ถ่ายเนาะ จะเป็นเพราะว่าเราจะบ่มีเงินใช้เป็น YouTube ก็เลยแบบถ่ายคลิปเอง ตัดต่อเองอันใดก็เฮ็ดเองหมดทุกอย่างเนาะก็เลยเฮ็ดให้นิสัยติดขี้คร้านน้อยนึงเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเห็นมิเซอร์ถ่ายคลิปหลายๆหรือว่าอยากเห็นมิเซอร์ลงคลิปบ่อยๆเนาะ ฝากไปติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับมิเซอร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มิเซอร์เฮ็ดคลิปตลอดเนาะทุกคนนะโอเค อันนี้จะเป็น เว้าแล้วเว้าอีกเนาะเว้าทางนอกเว้าทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok พ้องเนาะมาทาง สองบ่เลยทุกคน <laughs> แล้วก็กระถางอีสังละมิเซอร์ก็บ่จื้อแล้วคำถามที่มันหลายเกินนะเนาะทุกคนก็ถามว่ามิเซอร์อายุจักปีนะ อันนี้มิเซอร์จะบ่บอกเลยเด้อเพราะว่ามันหลายแล้ว <laughs> อันนี้จะบ่บอกเลยทุกคน แล้วก็ถามว่ามิเซอร์ เป็น มิเซอร์เป็นอาชีพ บ่แม่น ดีนี่มิเซอร์เฮ็ดอาชีพหยังแด่เนาะอาชีพของมิเซอร์มีหยังแด่ที่เขาเจ้าทางหาเนาะ ก็คืออาชีพของมิเซอร์ก็ เซาไฮนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> สาวไฮเนาะบ่มีหยังเลยทะนั่งเนาะทุกคนอาชีพสาวไฮเนาะ สาวไฮสาวสวงค่ะเนาะมิเซอร์บ่มีอาชีพที่เฮ็ด อยู่ห้องการหรือว่าจับบิดจักสอหั้นที่เขาเว้าหั้นแหละเนาะยังบ่ทันได้มีเทื่อเด้อ แล้วก็ถามอีกว่ามิเซอร์เป็นนักเรียนบ่ เป็นนักเรียนบ่อันนี้บ่แม่นแล้วเด้อบ่แม่นนักเรียนแล้วเด้อ มิเซอร์เรียนจบม.7แล้วก็ออกเนาะทุกคนบ่มีเงินไปเรียนต่ออาชีพเนาะ บางคนเราก็ถามว่ามิเซอร์ไปเรียนอาชีพหยังแด่ตัวนี้มิเซอร์บ่ได้ไปเรียนอาชีพหยังเนาะมิเซอร์ไปเรียนอาชีพเซาไร่เซาสวนเด้อทุกคน อาชีพเซาไร่เซาสวนเนาะ แล้วก็ ถามอีว่ามิเซอร์เป็นครูสอนบ่เนาะ ตัวนี้ก็จะบ่แม่นแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็คืออยู่เฮืองเนาะทุกคนออกแล้วเนาะ ที่มิเซอร์ไปเฮ็ดไปเป็นครูสอนตรงนั้นเป็น โครงการเนาะ พอดีมิเซอร์เรียนจบม.7แล้วก็มีโครงการเข้ามาก็เลย ไปสอนเนาะปีปลายเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้น่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเนาะแต่ว่ามิเซอร์รู้สึกว่าบ่ค่อยเหมาะกับมิเซอร์ในการเป็นครูเนาะ ก็เลยตัดสินใจออกเดี๋ยวนี้ก็ เป็นประชาชนเต็มตัวแล้วเด้อทุกคนเพื่อน ที่เขาเจ้าโรงเรียนทางส่ง ให้มิเซอร์เนาะส่งเลี้ยงมิเซอร์ก็ประมาณตอนอาทิตย์แล้วตอน14กุมภาตอนนั้นเนาะเขาเจ้าส่งมิเซอร์เนาะ ส่งเลี้ยงมิเซอร์เนาะมิเซอร์ออกจาก ปองโครงการที่มิเซอร์เฮ็ดเวียกก็สำเร็จเดี๋ยวนี้ก็เป็นประชาชนเต็มตัวแล้วเนาะ แล้วก็ ทักอีว่า เบิ่ง <laughs> ลืมแล้ว เอ้ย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  คำถามมันหลายเฮ็ดให้อันมีเซอร์เนาะแบบบ่จื่อเลยทุกคน เรื่องไปก็บ่คนเห็นว่าคิดก็บ่เห็นจ้ะเนาะ มีเซอร์นุ่งสุดบ่แม่นมีเซอร์ใส่สุด AKHA แล้วน่าฮักโอเคขอบใจเด้อที่ขายอมเนาะ แล้วก็ถามอีกว่า มีเซอร์อันที่ มีเซอร์ใส่สุดชนเผ่า AKHA ตัวนั้นเนาะเฮ็ดหรือบ่หรือว่าไปซื้อนำเขาเนาะตัวนี้บ่แม่นไปซื้อเด้อเฮ็ดเองหมดทุกอย่างเนาะ เฮ็ดเองหมดทุกอย่างคือตัวนี้เนาะเซลเองแล้วก็ อันใดก็ผสมหมด แล้วก็ใส่เนาะทุกคนแบบนี้เลยถือว่าน่าฮักหลายเนาะเป็นทรงเผ่าหนึ่งที่ ชุดของมิเซอร์ก็ถือว่าบ่แพ้ชุด บ่แพ้ทรงเผ่าอื่นเนาะถือว่างามแฮงเนาะทุกคนแต่ก็ <laughs> งามก็คืออยู่กับบางคนเนาะ <laughs> บางคนอาจจะเบิ่งบ่งามแต่ว่าสำหรับมีเซอร์แล้วเป็นเผ่าตัวเองเนาะถือว่าใส่ชุดแล้วว่างามแฮงเลยทุกคนทุกคนก็อาจสังเกตได้เนาะเครื่องผสมกับมันหลายๆอย่างเนาะเบิ่งแล้วเป็นตาแพงเลยทุกคน <laughs> แล้วก็ถามอีว่า ชุดที่มิเซอร์ใส่อยู่เฮาเนาะ จะมีเครื่อง ประดับประดาอีสังหั้นนะแม่นราคาแพงบ่หรือว่าบ่แพงเนาะอันนั้นมันขึ้นอยู่กับ ของคนเนาะ บาดของ เครื่องของบางคนเนาะบางคนก็ใส่เครื่องประดับประดาของประดับประดาเงินเนาะ บางคนก็ใส่อัน เครื่องประดับประดาของปลอมหรือว่าของแท้อันจะมีสองต่างหากเนาะถ้าผู้ใดมีอาจจะใส่ของแท้ถ้าผู้ใดบ่มีเนาะอาจจะใส่ของปลอมเนาะหรือว่าบางคนบ่อยากใส่บ่ใส่ก็ได้เนาะซึ่งสำหรับมิเซอร์เนาะมิเซอร์ใส่ แบบสองชนิดเนาะ สองชนิดคือตัวนี้เลยเนาะ ทั้งตัวนี้เลยเนาะทุกคน ตัวที่หนึ่งเนาะมิเซอร์จะใส่เครื่องประดับประดาหลายกว่าแล้วก็ตัวนี้อาจจะบ่ใส่เนาะ นี่คือกับแบบง่ายๆเลยทุกคนเนาะแต่ว่าสลัดซุปทั้งหมดนี้เนาะมิเซอร์เฮ็ดด้วยมือของมิเซอร์ฮะเนาะแล้วก็ญาติพี่น้องเขาเจ้าช่วยพอนำช่วยพ้องเนาะสำหรับมิเซอร์แท้มิเซอร์เฮ็ดแต่ผู้เดียวก็อาจจะบ่ได้แต่ว่าสำหรับเครื่องประดับประดาจะเป็นเซลล์ตัวสีแดงอะไรทำไมอันนั้นตัวนั้นเนาะอันนั้นเฮ็ดด้วยมิเซอร์เป็นผู้เซลแล้วก็ เครื่องประดับประดาตัวนี้เนาะให้ญาติพี่น้องเขาเจ้าช่วย เฮ็ดสำเร็จหรือว่าพ่อแม่ แม่อ้ายเอื้อยไผเนาะเขาเจ้าช่วยเฮ็ดให้เนาะแต่ว่าตัวที่เขาเจ้ามิเซอร์ใส่อยู่อันเหลียวบนนี้เนาะ อยู่ทางหน้าตัวใหญ่ๆเนาะอาจจะเป็นของแท้เนาะทุกคนบ่แม่นของปลอมเนาะถือว่าอันนี้เป็นของแท้แต่ว่า ส่วนหลายถ้าผู้ใดบ่มีอาจจะบ่ใส่เนาะ แต่ว่าหลักๆของที่มีเซอร์ใส่หั้นเนาะ จะเป็นเสื้อโบหรือว่าตัวนี้เลยเสื้อโบ ที่จังเครื่องประดับประดาตัวนั้นเนาะ อาจจะเป็นเงินหมันตัวนั้นเนาะ อาจจะเป็นของแท้เนาะ เพราะว่าตัวนั้นเป็นแม่ของมิเซอร์ไฮก็เลยบ่แม่นของปลอมเนาะ อันนี้จะเป็นของแท้หมดทุกอย่างเนาะ แล้วก็ตัวที่มิเซอร์ใส่อยู่ ตัวอันอื่นมิเซอร์บ่ได้ถ่ายเนาะ ตัวนั้นมีของปลอมก็มีเนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าอันผู้บ่มีหั้นเนาะ จะใส่ของปลอม ผู้มีก็จะใส่ของแท้เนาะ ตัวนี้นะ ถ้าว่าของ AKHA เต็มสุดจะนี่เนาะ เต็มสุดคือตัวนี้เนาะ อาจจะหมดหลายล้านเนาะ ที่เฮาจะเฮ็ดสำเร็จได้เนาะ เพราะว่าส่วนหลายจะมีเงินใส่เงินปลอมเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีหั้นนะ ส่วนหลายอันคนที่ทุกข์ยากหั้นนะ แต่ว่าผู้ใดมีอาจจะใส่แต่ของแท้หมด ถ้าเป็นของแท้หมดแล้วก็รวมๆแล้วราคานะ หมดหลายล้านเลยทุกคน แบบหมดหลายล้านเลยนะ แม่นแต่เงินมันลวกๆเนาะ ถ้าเป็นเงินมันบ่ต่ำกว่า ประมาณจัก <laughs> บ่ต่ำกว่าเท่าใดบ่ฮู้แหละ มิเซอร์บ่เคยสำเลียง สรุปเนาะ หรือว่าสะเหลียงหั้นแหละ แต่ว่าเงินบาทหั้นนะที่หลายๆคนฮู้เนาะ ว่าเหรียญหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 500,000 เนาะ โตใหญ่ๆหั้นนะ แต่ว่าโตน้อยหั้นนะ เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 200,000 ปลายบ่ซี้นะ ก็เลยรวมแล้วมันหมดหลายเนาะ แล้วก็บ่แม่นแต่เงินบาทหั้น จะมีเครื่องประดับประดาหลายๆอย่างก็บ่ต่ำกว่า 5,000 ขึ้นไปเนาะ ก็เลยหมดหลายใน ครบสุดเนาะ ครบสุดตั้งแต่ตีนฮอดหัวหั้นเนาะทุกคน <coughs> รวมแล้วหมดหลายเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ชนเผ่า AKHA อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งเนาะ ที่จะเป็นผู้หญิงหั้นนะ <laughs> เกิดเป็นให้มีลูกผู้หญิงหลายๆคนอาจจะชอบให้ลูกสาวนะ ให้เครื่องประดับประดาอีเอ้ยสังนะ มันหมดหลาย ย้อนตัวนั้นหั้นแหละ บ่อยากให้มีเนาะ หลายคนหั้นนะ ลูกสาวนะ เพราะว่าเกิดเป็นชนเผ่า AKHA แน่นอนแล้ว คันว่าเจ้านะบ่ได้เอาผัวเผ่าอื่นนะ เอาผัว AKHA เนาะ แนวใดก็จะได้ชอบ มีหรือว่าบ่มีเจ้าต้องจะได้หาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้หมดหลายล้าน เพื่อเฮ็ดให้คนครอบครัวหนึ่งนี่นะ ต้องไปติดหนี้ได้เด้ทุกคน เพราะว่าเฮาบ่มีนี่เนาะ ส่วนหลายตามที่มิเซอร์สังเกตได้เนาะ ถือว่าเผ่าของมิเซอร์ก็บ่ต่ำกว่าเผ่าอื่นเนาะ ที่เครื่องประดับประดาเสื้อผ้าหั้นนะ บ่แม่นบ่ต่ำกว่าหน้าอีเอ้ยสัง บ่แม่นเด้อ บ่ต่ำกว่าก็คือชุดชนเผ่าหั้นเนาะ ถือว่าหมดหลายล้านคือกับชนเผ่าอื่นเนาะ แต่ก็มิเซอร์เห็นบางเผ่า บางชนเผ่าเนาะ อาจจะบ่ค่อยมีเครื่องประดับประดาหลายเนาะ แบบง่ายๆ ใส่เพื่อ ใส่แต่ ผัก แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์เซล ฮูกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มี จากนั้นก็มีเนาะ แต่ว่าบางชนเผ่าหั้นน่ะมีเต็มไปด้วยเงินบาทเนาะ จะแม่นของแท้หรือของปลอมมีเซอก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าบางชนเผ่าหั้นน่ะเต็มไปด้วยเงินบาท ตีนห้องหัว หัวก็มีเนาะทุกคน ก็เลยคิดว่าแต่ละชนเผ่าอาจสิเข้าใจ โดยเฉพาะก็คือชนเผ่า AKHA เนาะ สิเข้าใจเนาะว่า สาวชนเผ่า AKHA กว่าสิได้ชุดแต่ละชุดต้องหมดส่ำใดเงินหั้นเนาะ ทุกคนอาจสิเข้าใจเนาะว่าหมดส่ำใดเนาะ และก็โดยเฉพาะเข้าใจหลักๆก็คือเผ่าของมีเซอเนาะ อาข่าบุรี ทางบ้านของมีเซอนะแฮนหลายกว่า หมดหลายกว่าเนาะทุกคน ที่เขาเจ้าเครื่องประดับประดาในย้องเลยทุกคน โอเค ถือว่าคลิปนี้เว้า โตขนาดตัวนี้มีเซอเว้ายาวหลายแล้วเนาะ แล้วก็ถามอีก แล้วก็คำถามต่อไปก็คือ เขาเจ้าถามว่า คันว่าชุดของมีเซอมีขายบ่เนาะ ที่ชนเผ่า ชุดชนเผ่า เสื้อผ้าของชนเผ่า AKHA บ้านของมีเซอเนาะ คือจากตัวที่มีเซอใส่ตัวนี้เนาะ เขาเจ้าถามว่ามีขายบ่ ตัวนี้เนาะ มีเซอยังบ่เคยเห็นที่เขาเจ้าขายเทื่อเนาะ โดยเฉพาะบ้านของมีเซอ หรือว่าเขตของมีเซอเนาะ เขตของมีเซออยู่เมืองลาวเนาะ อาข่า ทางเขตอาโนหั้นน่ะมีห้าบั้ง แต่ว่ามีเซอบ่เคยเห็นไผขายเนาะ แต่มีแต่ว่าใส่ตัวเอง ตัวเองใส่ตัวเองเซลเนาะ ยังบ่มีเครื่องจักรคืออันทางอาข่าหลวงน้ำทาของอยู่หั้นเนาะ เขาเจ้าบ่มี บ่คือทางพุ้นเนาะ เพราะว่าทางเขตของมีเซออาจจะบ่พัฒนาหลาย ก็เลยแบบบ่มีโรงงาน หรือว่าบ่มีหันตังหยิบอีเอยสัง แล้วก็จะบ่ได้หยิบ บ่ได้เซลด้วยเครื่องจักรเนาะ เดี๋ยวนี้เซลด้วยมือของคน แล้วก็ใช้แรงงานของคน ก็เลยกว่าสิได้ชุดหนึ่งก็เกือบจะเป็นปีๆเลยเนาะทุกคน โดยเฉพาะเสื้อผืนเดียวเด้ ของบ้านของมีเซอนะ เขาเจ้าใช้เวลาเป็นปีๆเนาะ เพราะว่าหยังจึงใช้เวลาปีๆเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีเวลาแม้แต่เซลเยื่อหั้นเนาะ เขาเจ้ามีเวลาอย่างใดก็เซลอย่างนั้น ก็เลยแบบบ่ได้เป็นอาชีพเนาะ ก็เลยบ่แล้วเนาะ เลยเขาเจ้าเลยบ่มีอันขายเนาะ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากเอาก็แม้แต่เซลเองเนาะ บ่มีบ่อนขายเทื่อเด้อ โดยเฉพาะเสื้อผ้าของทางบ้านมีเซอเนาะ ยังบ่มีขายคือแขวงหลวงน้ำทาบ่ หรือว่าตามเผ่าลาวเทิงลาวลุ่มบ่ อันนี้ยังบ่ได้มีขายเทื่อเด้อ เสื้อผ้าของทางบ้านมีเซอเนาะ ยังบ่มีขายเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าอยากซื้อเนาะ คอมเมนต์มาหา แล้วก็สิลมกันได้เด้อ จะเฮ็ดให้ฮู้ <laughs> โอเคเนาะ แล้วก็ต่อไปอีก ที่แบบมีเซอร์บ่อยากบ่เว้าเนาะ คาถาที่โตบ่ดีหั้นนะ มีเซอร์จะบ่ค่อยมักเว้าเนาะ ถ้าเป็นเว้าแล้ว โอ้โห บ่อยากเว้าถึงเลยทุกคน โอเค แล้วก็ถามอีกว่า บ้างของมีเซอร์เวลากินดองหั้นเนาะ ยังใส่ฮีตคองเก่าหรือว่าบ่สิเนาะ โอเค ดูนี่เนาะ เป็นบ้างของมีเซอร์เนาะ ยังใส่ฮีตคองเก่าเด้อ ยังใส่ฮีตคองเก่าเนาะ ยังบ่เปลี่ยนเนาะ ยังใส่ฮีตคองเก่าๆ ฮีตคองประเพณีอันดีงามของชนเผ่า AKHA เนาะ ยังบ่ทันได้เปลี่ยน ก็คือตัวนี้นะ เนี่ย ทุกคนเห็นบ่ ยังเป็นแบบนี้เด้อ กินดองของ AKHA เนาะ อันนี้จะเป็นฮีตคองเก่าๆ ของชนเผ่า AKHA นั่นเองเนาะ ยังบ่ทันเปลี่ยนเทื่อเนาะ บ้างของมีเซอร์เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าเวลากินดองนะ จะบ่เฮ็ดบัก บ่เฮ็ดอีเอยสังเฮียง กินอยู่เฮือนตัวเองเลยเนาะ จะบ่มีบักเซิญเฮ็ด กะมีแต่บอกต่อปากต่อปากเนาะทุกคน ยังบ่ทันได้เฮ็ดบักเทื่อ เพราะว่ายังบ่ทันสมัย คือบ่เปลี่ยนแปลงหั้นเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ถ้าบางคนก็เฮ็ด บางคนแล้วก็จะบ่เฮ็ด แต่ว่าส่วนน้อยเนาะ เฮ็ดบักเซิงเนาะ แล้วก็มีแต่บอกต่อปากต่อปากเนาะทุกคน แล้วก็ยังใส่ฮีตคองเก่าๆ กินดองก็ 3 มื้อ 2 คืนเนาะ อันนี้จะเป็นถือว่าเวลายาวมากเลยทุกคน เวลากินดองหั้นนะ มีเซอร์เห็นเผ่าอื่นนะ กินแต่มื้อเดียวบ่ซี้นะ แต่ว่าสำหรับบ้านของมีเซอร์เนาะ เขาเจ้ากินดองหั้นนะ 3 มื้อ 2 คืนเลยทุกคน โอ้ ถือว่าใช้เวลายาวแฮงสมควรเนาะ กินดองหั้นนะ แบบชนเผ่า AKHA บ้านของมีเซอร์เนาะ เขาเจ้ากิน 3 มื้อ 2 คืน <laughs> ทุกคน แล้วก็นั้นนะ เขาเจ้ามีฮีตคองหลากหลายเนาะ มีเซอร์บ่เคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าต่อไปถ้ามีโอกาส มีเซอร์จะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ 3 มื้อ 2 คืนนะ เขาเจ้ากินดองนะ มีหยังแด่ เขาเจ้าเฮ็ดฮีตคองแบบใดแบบใดเนาะ ถ้ามีโอกาส มีเซอร์จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ โอเคเนาะ แล้วก็ถามอีกว่า ถ้าสมมุติเนาะ เวลาชนเผ่า AKHA กินดองแล้ว ทางผู้ชายเนาะ สามารถไปอยู่เฮือนผู้หญิงได้บ่เนาะ โอเคเนาะ ตัวนี้เนาะ ถือว่ามีเซอร์ก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าได้แท้ได้เนาะ แต่เวลามีฮีตมีคองหั้นเนาะ อาจจะเฮ็ดบ่ได้เนาะ ต้องกลับไปเฮือนเจ้าบ่าว เฮือนฝ่ายชายเนาะ เพราะว่าหยัง AKHA เนาะ มีฮีตคองหลากหลายเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ดไร่ เฮ็ดฮีตคองทางเฮือน ผู้หญิงบ่ได้เนาะ นอกจากกลับไปเฮือนเฮ็ดเฮือนผู้ชายเนาะ ต้องกลับไปเนาะ บ่คืออันที่ว่าชนเผ่าอื่นเนาะ ถือว่าแตกต่างกันหลาย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีเซอร์จะขอตอบแต่ส่ำนี้เนาะ ถ้าคำถามหั้นนะยังบ่หมด แต่ว่ามีเซอร์จะขอตอบไว้มื้อต่อๆ ไปเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มีเซอร์ก็ถือว่าจะขอลาส่ำนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมีข้อสนใจหรือว่าบ่เข้าใจ หรือว่าแบบอยากถามเพิ่มเติมเนาะ สามารถคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เด้อ โอเค มีเซอร์จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ แล้วก็พิเศษอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆ ช่องสองพี่น้อง AKHA ได้เด้อ แล้วก็มีเซอร์จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย.